ฮะใครร้องเพลงครับ
อ่ะพี่จ๋ามา ครอบครัวเลยครับอยู่ครอบครัว
3 2 1
L'Oréal เป็นไงบ้าง
โอ้ยดีใจมากๆครับผม
เราต้องยินดีอาชีพ
ก็จริงๆ ได้มีโอกาสเข้ามาในครอบครัว L'Oreal ก่อนหน้านี้แล้วด้วยสำหรับ L'Oreal Excellence นะครับผมวันนี้ก็มาเป็น
อืม
L'Oreal ตัว Skincare ครับผมก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมโครงการตรงนี้ครับ
พูดถึงแคมเปญโครงการของเราหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวพีพีที่ได้มาร่วมงานกันในครั้งนี้ครับ
กลัวเขาไม่แวะไปวันนั้น
ครับผมก็ L'Oreal แคมเปญนี้นะครับก็จะพูด 2 เรื่องก็คือคุณค่าของตัวเราเองหมายความว่าจริงๆแล้วคุณค่าเนี้ยหลายคนก็ตีความได้หลายแบบเนาะจริงๆตัวพีเองพีตีความว่าจริงๆแล้วคุณค่าเนี่ยคือคุณค่าในตัวเราเองแล้วถ้าเราเห็นในคุณค่าในตัวเราเองแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าจุดเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเนี่ยทำอย่างอื่นได้อย่างประสบความสำเร็จด้วยแล้วก็ทำให้เราได้เห็นคุณค่าของคนอื่นๆด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของStreet Bully ใช่ไหมครับผมตัวนั้นก็จริงๆอยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะครับทางเพจของ
ดีใช่
L'Oreal นะครับผมเข้าไปดูกันได้คลิปเนี่ยจริงๆ10นาทีเองอยากให้ทุกคนเข้าไปศึกษากันครับลองไปดูกันครับ
ได้มาร่วมงานกับน้องวิชาด้วยแล้วก็แม่ชมด้วยอย่างแม่ชมเคยร่วมงานแล้ว
ด้วยแล้วพี่ชม
ครับ
แหละแต่ว่าอันนี้ก็แบบมาร่วมในแคมเปญด้วยเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ดีใจครับผมจริงๆได้มีโอกาสร่วมงานทั้งสองคนแล้วพี่นิชาด้วยแล้วก็พี่ชมอยู่แล้วด้วยครับก็ถือว่ากลับมาอีกครั้งก็น่ารักเหมือนเดิมครับพี่ๆก็น่ารักเสมอครับ
อืม ครับฝากถึงแคมเปญเรา
ฝาก
อ่า
หน่อยก็ได้ครับ
อ่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากนะครับ L'Oreal Paris ด้วยนะครับผมทุกๆอย่างเลยนะครับผมทั้งตัวแคมเปญเองแล้วก็ทั้งตัว
ค่ะ
Product เองด้วยครับ
ครับวันเกิดเราก็ทำงานเลย
อ่ะวันเกิดน้องพีเป็นไงบ้างครับ
วันเก
เกิ
ิ
ด 24 ปี
ด 24 ครับผม
ปีก็ทำงาน
ก็ทำงาน
24
อืม
วันเลข24เป็นไงบ้างสำหรับพีพี
เออ
24เหรอ
ก็เป็นตัวเลข
พี่ ก็แก่นิดนึง
เออ ตกใจไหมกับตัวเลขว่าแบบ
ก็ตกใจเหมือนกันนะครับจริงๆแบบเหมือนแบบตอน20อย่างเงี้ยแบบแป๊บเดียวเองแล้วอยู่ดีก็อ่ะ24แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็ตกใจนิดนึงครับผม
อืม เอ่อ
วันเกิดปีนี้เป็นไงแฟนคลับจัดโปรเจกต์ให้เต็มแน่นไปหมดเลย
ความพิเศษปีนี้มันยังไงบ้างคะพี่พี
ก็มีแฟนๆแฟนๆก็จัดโปรเจกต์ให้ครับก็เป็นแบบเหมือนเป็นบิลบอร์ดอะไรอย่างงี้ให้ด้วยแล้วก็จริงๆแบบมีโปรเจกต์ตามแบบตามป้ายโฆษณาต่างๆด้วยอะไรอย่าง
ต่าง
ตุกๆอะไรด้วย
งี้ด้วย
มีโอกาสไปดู
ใช่ไหม
ตุกๆด้วย
เองเนาะไปถ่ายรูปไปอะไร
ก็ไปดูเองไปทุกปีครับผมก็เขาตั้งใจทำให้ตัวพีเองพี่ก็ตั้งใจจะไปดูให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไปกี่โปรเจกต์ครบไหมฮะ
เกือบครบ
เออ
มันมีหลายที่มากๆครับ แล้วจริงๆวันนั้นแบบเหมือนเลิกงานดึกด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปที่ที่มันยังเปิดอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ๆตอน
ก็ของขวัญ
เขา
นิทรรศการหลายๆคนแซวว่าเออกับเรื่องที่เขาจัดซุ้มเป็นซุ้มเงินคนบอกว่าเป็น
จัดส่งให้ที่ออฟฟิศก็
อืม
นิทรรศการเงิน
ตกใจมากก็คือเค้กก็คือกี่ชั้นนะ24ชั้น
เออ
ใช่4 เมตร5 เมตรอะ
แบบ 4-5 เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบก็น่าจะเล่นใหญ่
เออ
หลายคนตกใจหลายคนคาดเดาถึงมูลค่าที่จัดให้ทั้งหมด
เออเล่น
มูลค่าไม่สำคัญค่ะ
อ่า
สำคัญที่ความรู้สึกมากกว่า
แต่ว่าปีหน้าไม่ต้องเป็นเงินก็ได้
ไม่เป็นเงินก็ได้จริงๆพี่รู้สึกว่าจริงๆเราไม่ต้องเป็นเงินก็ได้ครับผมไม่ต้องเป็นของขวัญอะไรก็ได้จริงๆแค่เรามาได้มาเจอกันเรามางานแล้วทุกคนมาเจอพี่มา
เออ เออ
support พี่ขนาดเนี้ยครับผมพี่ก็ดีใจแล้วครับ
ได้นับไหมคะว่าเท่าไหร่ในห้องนั้น
อืม
ไม่ได้นับเลยครับผม
ยังไม่ได้นับหรือว่านับไม่หมด
ใช่ และมันก็ อ่า
อ่า
ให้ที่บ้านนับให
แต่เหมือน้ว่าเราจะเอาไป donate ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตแฟนคลับพาไปวัดไป
อ่า
donate ด้วยบางส่วนหรือยังไง
ใช่ครับก็ที่จริงเดี๋ยวจะเอาเงิน
พี่อยากได้คลิปอะไร
จำนวนหนึ่งนะครับผมในนั้นก็ไป
อ่า
บริจาคครับผมช่วยเหลือที่ทางโรงพยาบาลด้วยครับ
ตั้งใจจะไปทำที่ไหนยังไง
เออเล็งไว้ที่ไหนฮะพี่พี
ลงเล็งไว้ที่ไหนก็จริงๆก็โรงพยาบาลสภากาชาดแหละครับผมโรงพยาบาลจุฬา
อ่า
ถือว่าเยอะสุดไหมคะปีนี้
ปีนี้ถือว่าเยอะสุดครับ
จังหวะที่เห็นครั้งแรกแบบตกใจเลยมากๆไหมคะ
ตกใจครับตกใจมากๆเพราะว่าไม่คิดว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนเราทำงานมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย3-4 ปีอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่คิดว่าปีที่4อะไรเงี้ยเราจะได้แบบเฮ้ยมันจะเยอะกว่าเดิมมันจะมากกว่าเดิมจริงๆแบบไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าแบบจะได้อะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
เออ
ชอบเลยไหมคะสวนดอกไม้แบบนี้
เออ
ส่วนดอกไม้ I love ค่ะ
แต่ที่คุณโฟกัสของขวัญของบิวกิ้นนะ
<laughs>
เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่
กล่องแดงในตำนานน่ะ
ได้ยังได้ยัง
กล่องแดงเขาก็ตั้งใจซื้อให้แหละครับ
อ่า
คือเขาให้กล่องแดงทุกปีเลยเหรอพี่พี
ใช่เขาให้กล่องแดงทุกปีครับ
เพราะอะไรเพราะเรา love อยู่แล้วหรือไง
ก็ไม่รู้เขาก็น่าจะคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยว่า
เขาบอกว่ามีคุณค่าทางใจ
อ่า
มีคุณค่าทางใจครับผมก็
มันมีความหมายกล่องแดงพิเศษไหม
จริงๆจริงๆอะไรก็ได้ครับผมไม่ได้แบบจะต้องแบบกล่องแดงกล่องดำหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบ
นางให้กันยัง
บิวกิ้นซื้ออะไรให้ก็ได้บอกแล้วว่าแบบทำตัวน่ารักน่ารักก็พอ
เออ
วันนี้ใส่ติดตัวมาไหมคะ
วันนี้ใส่มาไหมคะ
อะไรนะครับ
วันนี้ใส่มาไหมจ๊ะ
ไม่ใส่วันนี้เราแบบ clean
เออ
อ่าแสดงว่าเป็นซอย
วันนี้แบบ clean clean
แสดงว่าเป็นสร้อย
แสดงว่าเป็นซอยโป๊ะแล้ว แสดงว่าเป็นซอยจริงๆที่เขาให้กล่องแดงมากี่ปีแล้ว
พอแล้ว
7ครับ
โอ้
มีแบรนด์อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
แบรนด์มันอยู่แถวๆนี้
ห้างนี้แบรนด์มันเยอะมากพี่หนูจำไม่ได
เอ้อ เอาเก็บไว้ไหนคะเอาปกติจะใส่ในโอกาสไหนคะของที่เขาให้เนี่ย
ก็ใส่ทุกวันนี่แหละครับผมเขาชอบให้ใส่ทุกวันเขาบอกว่าแบบเหมือนแบบอยากซื้อมาแล้วให้ใช้มากกว่าอะไรเงี้
ตอน
แล้ววันนี้
ยเขาก็เลย
นี้ในตัวมีตรงไหน
ไม่ใส่อ่ะ
อะไรนะครับ
วันนี้ไม่ใส่อ่ะ
สีมันไม่เข้า
เอาไม่แมทช์
สีมันไม่เข้า
และมีชิ้นไหนที่แบบกินเคยให้บ้างคะในตัวตอนนี้
ไม่มีวันนี้หนูไม่ใส่อะไรเลย
อ่า
มีแหวนเคยได้แหวนบ้างยังคะปี7 ปีที่ผ่านมา
ก็รออยู่ครับ
<laughs> หนูพูดเองนะ
ปีหน้าเนาะปีหน้าก็ต้องแหวนแล้วเนาะ
คือเขายังไม่เคยให้แหวนใช่ไหม
ยังไม่เคยได้แหวนจริงเหรอพี่
ก็รออยู่ หนูก็พูดไปแล้วว่ากี่กะลัด
เอ้ย
อ่า
หนูจะใส่ข้างไหนใส่นิ้วไหนคะ
อะไรนะครับ
นิ้วใส่นิ้วไหนก่อน
นิ้วไหนก็ได้
อ่า
เดี๋ยวให้แบบผู้จัดการส่งไซส์นิ้วไปให้
เออโอ้โห
กำลังจะถามว่าเขาแอบถามไซส์นิ้วมาหรือยัง
ไปเลือกเองก็ได้นะ
อะไรนะครับ
กำลังจะแอบถามว่าเขาถามไซส์นิ้วมาหรือยังแอบ
เดี๋ยวส่งชาร์จให้ทุกนิ้วเลยเลือกเอา
ส่งชาทุกนิ้ว
เอา10 นิ้วเลย
จังหวะที่เขามาให้เขาอวยพรอะไรบ้างเขาพูดอะไรบ้างที่เขามา
10 นิ้ว ก็ไม่อวยพรอะไรแหละครับผมแบบเหมือนจริงๆแบบเราอยู่ด้วยกันทุกๆวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเจอกันก็เขาก็บอกว่าวันเกิดปีนี้ก็ขอให้แบบมีแต่ความสุขนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำอวยพรเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับผมแต่ก็จริงๆสำหรับพีพีก็ดีใจมากๆนะครับที่เหมือนแบบเขายังให้ความสำคัญกับเราทุกปีเลยแล้วก็แบบ7
อืม อืม
ปีผ่านมาแล้วก็ยังแบบน่ารักเหมือนเดิมกับพี่เสมอเลย
จริงๆพี่รอลุ้นไหมคะว่าแต่ละปีเขาจะให้อะไรเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบตั้งใจว่าจะร้องแบบเอ้ยปีนี้เธอซื้อนู่นนี่นั่นให้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆที่พูดไปก็คือพูดเล่นแหละครับพวกแหวนเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ได้จริงหมดเลยเนาะ
ซื้ออะไรได้จริงก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออหูแดงเป็นไรคะพี่
อะไรนะ
หูแดงค่ะ
หูแดงเป็นไร
ไฟมันส่อง
อ๋อ
ส่องทางนี้
อ๋อไฟอยู่นี่
รู้สึกอย่างที่กิ้นเขาตามใจเราอะเวลาเหมือนเขาใส่ใจเราเราบอกอยากได้อะไรเขาก็แบบพยายามหามาให้อะไรเงี้ย
หนูก็ตามใจเขาเหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
หนูก็ตามใจเขาเหมือนกันครับ
หยวนหยวนเหรอ
หยวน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 ก็ดีใจดีใจครับผมดีใจที่เดินทางกันมาเรื่อยๆแล้วก็จริงๆดีใจที่เขายังน่ารักแบบเหมือนเดิมเลยจริงๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
เออ
แล้วก็จะจับมือกันไปตลอด
ครับ ก็ตลอด
เออ
จ้ะ
แล้วเหรอ
ขอบคุณครับพี่
โอเคขอบคุณค่
ชงปะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
เข้ม
ครับขอบคุณครับ